ครับจะทำหน้าที่สะสมความหนาของแผ่นกรีนชีทครับ ซึ่งแผ่นกรีนชีทนี้เราแยกน้ำออกจาก วัตถุดิบกระเบื้องไฟเบอร์ซีเมนต์เลยนะครับ เราจะเรียกว่าเป็นกระบวนการผลิตไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับ กำลังการผลิตนะครับ ณ ปัจจุบันอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่น ตันต่อปีครับ จำนวนพนักงานทั้งสิ้นนะครับ สามร้อยห้าสิบ คนครับ พื้นที่ในโรงงานนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ตารางเมตรนะครับ พี่ๆสื่อมวลชนจะได้เดินครบเลยนะครับวันนี้ ครับ ในส่วนของ layout โรงงานนะครับ เราจะเห็นว่าตรงนี้คือถนนมิตรภาพนะครับ ที่เราขับรถกันมาครับ ตรงนี้จะเป็นคลองเพียวครับ เป็นคลองที่เราสูบน้ำนะครับ ได้รับสัมปทานขึ้นมาเพื่อสูบใช้ในโรงงานนะครับ ในกระบวนการผลิต โดยกระบวนการของเรานะครับ จะไม่มีการปล่อยน้ำออกจากโรงงานนะครับ ใช้จนหมดครับ ชุมชนนะครับ จะอยู่ล้อมรอบโรงงานนะครับ ทั้งหมดสามชุมชนด้วยกันนะครับ ดังนั้น สิ่งใดๆที่โรงงานทำเนี่ย ก็จะกระทบต่อชุมชนทุกอย่างนะครับ ดังนั้นเราจึงมีการดูแลชุมชนเป็นอย่างดีด้วยนะครับ ประกาศให้ใยหินทุกชนิดนะครับ แม้ว่าจะใยหินสีขาวที่เมื่อก่อนเราเชื่อว่ามันไม่อันตรายนะครับ ก็ถือว่าอันตรายนะครับ หลังจากที่ประกาศออกมาแล้วครับ เพื่อให้เห็นภาพนะครับว่าเจ้าใยหินเนี่ยมันมีอันตรายอย่างไรต่อสุขภาพของคนนะครับ ก็จะขอเชิญชวนดู วี ที อาร์ ตัวนี้ครับ
Asbestos is a fibrous mineral that's resistant to chemicals and heat, and very tough. It was also added to the building materials of many older homes. As a worker or homeowner, the hazard exists when undertaking a renovation or demolition.
จากนั้นทยอยวางตลาดลอนคู่สีและไม้สมาร์ทวูดสูตรใหม่ครับ ซึ่งนั่นแปลว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นมานะครับ ตราช้างจึงยกเลิกการใช้ใยหินครบทุกผลิตภัณฑ์เป็นรายแรกของเมืองไทยครับ ปัจจุบันนะครับ ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มหลังคาครับ เราจะมีอยู่ด้วยกัน ห้ารุ่นนะครับ รุ่นแรกนะครับ คือรุ่นลอนคู่สีนะครับ มีสีสองตระกูลด้วยกันคือสีประกายมุกกับสีพื้นนะครับ ปัจจุบันได้รับ เอส ซี จี Eco Value และฉลากเขียวแล้วทั้งหมด หก สีด้วยกันครับ แล้วก็จะดำเนินการขอสีอื่นๆต่อไป หลังคาตราช้างรุ่น พรีมาครับ ลักษณะจะเป็นคลื่นลอนนะครับ พลิ้วไปกับ ดูเป็นธรรมชาติ สุดท้ายครับเป็น ผลิตภัณฑ์ชุดครอบหลังคาครับ ซึ่งเราจะใช้ในการปิดมุมเพื่อความสวยงาม รวมถึงกันนกกันฝนกันแมลงเข้าไปทำรังนะครับ จะมีหลากหลายรูปแบบด้วยกัน ในส่วนต่อมาครับจะขอนำเสนอ Air Cure and Coating Process นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วโรงงานของเราจะแบ่งออกเป็นสอง
เรียนะครับ เรียกโดยอัตโนมัตินะครับ พนักงานก็เพียงแค่กดปุ่มนะครับ เลือกว่าจะใช้อะไรเท่าไหร่นะครับ ระบบจะอยู่ด้านนี้ทั้งหมดนะครับ จะมีสูงขึ้นไปนะครับ ซึ่งเราอาจจะขึ้นไปไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าค่อนข้างอันตรายนะครับ ถ้าเกิดผู้ที่ไม่ชินกับหน้างานอาจจะลำบากนิดนึงนะครับอ่ะบริเวณถัดมาครับ อ่ะขอเชิญมาทางนี้ต่อนะครับ หลังจากที่ระบบผสมนะครับ ผสมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะถูกส่งมาที่อ่างตะแกรงตรงนี้นะครับ อ่างตะแกรงตัวนี้นะครับ จะทำหน้าที่ในการดึงเนื้อนะครับ แยกออกจากน้ำครับ น้ำจะถูกไหลออกทางด้านล่างนะครับ และน้ำตรงนี้นะครับ จะถูกไปรวมกันนะครับ ที่ถังเพื่อวนใช้ทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะได้เนื้อนะครับ ซึ่งเป็นแผ่น green sheet ที่นี่จะเรียกว่าเป็นแผ่น green sheet ซึ่งมีขนาดใหญ่นะครับ จะไปสะสมความหนาที่บริเวณด้านนู้นนะครับอ่ะเดินไปทางนี้ต่อเลยครับ ครับก็คือจะสังเกตใบมีดครับ จะมีการเลื่อนมาแล้วก็ทำการตัดนะครับ บล็อกตัดมาจะทำการดูดเพื่อทำลอนครับ ดูด้านนี้จะเห็นชัดกว่า อ่ามามาที่ด้านนี้เลยครับ อ่า ด้านนี้จะเห็นชัดครับว่ากระบวนการตัดทำลอนเป็นยังไง ครับ บล็อกตรง บล็อกตัวกลางครับที่มีผ้าสีน้ำเงินตรงนี้ครับจะเรียกว่าบล็อกทำลอนนะครับ จะทำการดูดขึ้นไปนะครับ แล้วให้เป็นรูปลอนปล่อยลงมาที่รถ จากนั้นครับบล็อกด้านขวามือสุดจะมีบล็อกแบบเหล็กอยู่ครับ มันจะดูดแบบเหล็กครับ ซึ่งจะช่วยกำหนดโปรไฟล์ของตัวกระเบื้อง ให้ ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ จากนั้นมันก็จะปล่อยแบบเหล็กลงมาบล็อกด้านซ้ายนะครับ ดูดอีกแล้วนะครับทำการวาง จะสลับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งเต็มคันรถเต็มคันรถแล้วนะครับ มันก็จะเข้าไปสู่อุโมงค์บด ครับ ต่อมาเดี๋ยวเราจะไปที่แกะแบบนะครับ หรือกระบวนการแกะเนื้อออกจากแบบหลังจากที่กระเบื้องบ่มแล้วนะครับ นะครับ เจ้ารถเนี่ยมันจะค่อยๆขยับทีละนิดทีละนิดครับจนกระทั่งเข้าอุโมงค์บ่มนะครับ อุโมงค์บ่มเนี่ยจะยาวประมาณห้าสิบเมตรนะครับ ใช้เวลาประมาณเจ็ดชั่วโมงครับมันถึงจะไปโผล่อีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วสภาพของเนื้อกระเบื้องครับที่มีความนิ่ม ก็จะแข็งตัวแล้วนะครับ เมื่อผ่านไปเจ็ดชั่วโมง สามารถขึ้นไปด้านบนได้ครับ ถ่ายให้เห็นเครื่องจักรไปทางนู้นได้ครับ มุมนี้ก็จะชัดอีกมุมหนึ่งเหมือนกันครับ อ่าระวังที่พื้นนะครับ จะมีเส้นเหลืองดำนะครับ ให้รู้ว่าเป็นพื้นไม่ไม่เรียบนะครับ อ่ะต่อมาเลยครับ ตรงนี้จะไม่มีอะไรละ ตรงนี้จะเป็นก่อให้เกิดการแข็งตัวขึ้นมา เราจะเห็นต้นลายนะครับ เนื้อของกรีนชีทจะนิ่มๆนะครับ แบรนด์ยังกดลงไปได้หรือใช้มือฉีกได้ นะครับ แต่พอโผล่อีกด้านหนึ่งจะกลายเป็นกระเบื้องที่แข็งตัวแล้วครับ ตรงนี้คือรถที่เขาแกะแบบแล้วเป็นแบบเหล็กนะครับ ย้อนกลับไปที่ระบบโต๊ะตัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อนำไปใช้ใน การผลิตต่อ เดินตรงนี้เราจะได้กลิ่นของซีเมนต์นะครับใครที่สร้างบ้านก็จะเคยได้กลิ่นแบบนี้เนาะเป็นกลิ่นปูนๆนะครับ ครับจากนั้นครับอ่าตรงนี้เราเดินทางมาถึงบริเวณแกะแบบแล้วนะครับอุโมงค์บ่มยาวประมาณห้าสิบเมตรนะครับ หลังจากนั้นนะครับเจ้าตัวรถจะออกจากอุโมงค์บ่มมา มันจะค่อยๆกระดึบกระดึบมาเรื่อยๆนะครับแล้วมาสู่ระบบแกะแบบ หลักการของการแกะแบบครับก็คือการแกะเนื้อออกจากเหล็กแล้วแกะเหล็กออกจากเนื้อครับ แบบเหล็กที่ถูกแกะนะครับ จะอยู่บน ชุดน้ำมันล้างแบบนะครับมันจะย้อน ผ่านชุดน้ำมันล้างแบบเพื่อเคลือบไม่ให้แบบเหล็กเป็นสนิมนะครับน้ำมันที่ใช้เคลือบก็จะเป็นน้ำมันสูตรเฉพาะนะครับ ส่วนตัวเนื้อนะครับจะมีการนำพาเลทพลาสติกนะครับมาวางรอไว้นะครับโดยใช้รถโฟล์คลิฟต์เนี่ยตักมารอ เดินถัดมาเลยครับมาทางนี้เลยครับ จากนั้นครับเราจะเริ่มให้ความร้อนนะครับที่ผิวกระเบื้องนะครับเพื่อพร้อมรับวัตถุดิบสี เคลือบเข้าไปที่ผิวหน้าของกระเบื้องครับด้วยระบบ Preheating Zone ครับ ตรงนี้อุณหภูมิประมาณเก้าสิบกว่าองศานะครับ อ่าตรงนี้เรียกว่า Preheating ครับก็ต้องมีการรองพื้นก่อนก่อนแต่งหน้าเนาะตรงนี้เราจะไม่เห็นนะครับเพราะว่าเขาจะมี cover ปิดเอาไว้ไม่ให้ฟุ้งกระจายครับแต่ลักษณะการพ่นของมันจะเป็นหัวฉีดนะครับ หลังจากพ่น primer แล้วครับ ก็จะมีการให้ความร้อนอีกครั้งหนึ่งด้วยระบบอินฟราเรดครับ เราก็จะไม่เห็นเหมือนกันนะครับเพราะมันอยู่ในตู้ข้างในแต่ว่าการให้ความร้อนครั้งนี้นะครับจะทำให้ตัว primer ฟอร์มสีขึ้น เกิดปฏิกิริยาอย่างสมบูรณ์กับผิวหน้าของแผ่นกระเบื้องครับ เดี๋ยวเราพาไปดูทั้งสองคันเลยแล้วกันนะครับ หลังจากที่ อินฟราเรดแล้วนะครับก็จะมาสู่ post heating ครับเป็นการให้ความร้อนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้ตัวผิวหน้าพร้อมรับวัตถุดิบสีเมื่อกี้พร้อมรับ primer ใช่ไหมครับอันนี้พร้อมรับวัตถุดิบสีละ หลังจากที่ออกจาก ที่เอ่อ post heating แล้วนะครับก็จะมาสู่ม่านสีครับ บริเวณนี้คือม่านสีนะครับซึ่งระบบม่านสีจะช่วยให้เราสามารถคุมความหนาได้ดีแล้วก็ประหยัดวัตถุดิบครับเพราะว่าระบบเก่าสมัยก่อนนู่นเลยจะเป็นระบบหัวฉีดซึ่งมันจะฟุ้งกระจายแล้วก็สิ้นเปลืองวัตถุดิบรวมถึงคุมความหนาได้ยากนะครับสีที่เราเดินอยู่นี้เป็นสีเขียวประกายมุกนะครับ สูตรสีของเราเราผสมสีเองด้วยนะครับ ก็จะเป็นสูตรที่ไม่เหมือนใครแน่นอน เรียกนะว่าม่านสีนะครับในส่วนของม่าน ด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการไล่น้ำออก น้ำจะมีผลกับ กระบวนการนี้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าถ้ายังมีน้ำหลงเหลืออยู่ครับเวลาเราไปมุงหลังคาครับดวงอาทิตย์มันจะทำให้น้ำเดือดและสีจะแคลกนะครับดังนั้นกระบวนการนี้จะมีการดึงน้ำออก จากนั้นครับจะเป็น ambient air นะครับกระบวนการนี้จะเป็นการให้ลมครับช่วย ให้ตัวน้ำสีแห้งเร็วขึ้นไปอีกนะครับ เมื่อกี้เราใช้รังสีเอ่อใช้คลื่นแล้วใช้ลมแล้วนะครับจุดสุดท้ายก็คือการใช้ cooling zone ก็คือเป็นการใช้แอร์นั่นเอง ให้ความเย็นกับผิวกระเบื้องครับจนกระเบื้อง อยู่ในอุณหภูมิห้องแล้วก็แห้งสนิทครับ ก็ลืมพูดไปตรงนี้คือ inkjet ครับเป็นการพ่นฉลากและเครื่องหมายการค้านะครับบริเวณนี้เวลากระเบื้องสิ้นขายแล้วนะครับก็จะมี inkjet ยิงนะครับ บอกวันเดือนปีผลิตบอกเครื่องหมายมอก บอก นั่นแหละฮะฉลาก มากมายครับ เราไปดูที่ finished good ตอนท้ายได้นะครับว่าฉลากมีอะไรบ้าง จากนั้นมาที่ cooling zone ครับก็เป็นโซนเย็นนะครับให้ความเย็นกับผิวกระเบื้องจนกระทั่งสีแห้งนั่นเอง เดี๋ยวจุดสุดท้ายนะครับเราจะไปที่ feed out feed out ก็คือเป็นการดูดกระเบื้องออกแล้วนะครับมาใส่บนพาเลทเพื่อเตรียมแพ็คให้ลูกค้า เก็บไงเนี่ย
ที่ทางคุณพุทธิชัยได้อธิบายให้ฟังว่าความยืดหยุ่นเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้น แล้วก็ความแข็งแกร่งก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ลักษณะของการทดสอบเนี่ยก็จะจำลองครับโดยใช้อันนี้เป็นมาตรฐานของโรงงานเราเองนะครับ ก็คือสูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะครับ แล้วก็ความลาดเอียงเนี่ยก็ประมาณ สิบห้า องศา
อันนี้ไม่ได้เทียบกับความสูงของใครใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ได้เทียบครับเป็นมาตรฐานที่เราใช้ทดสอบ
อ๋อโอเคค่ะ
แล้วก็ลูกตุ้มที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นลูกคล้ายๆลูกเปตอง ก็หนักประมาณ เจ็ดร้อยกรัมครับอันนี้เดี๋ยวลองที่พี่สูงแล้วก็
คือ ปกติลูกเห็บนี่อาจจะใหญ่กว่านี้ด้วยซ้ำไปใช่ไหม
อาจจะเบากว่าหรือว่าหนักกว่า
เบากว่าหรือหนักกว่าก็ได้
ใช่ใช่
โอ
อัน้นี้เดี๋ยวลองพี่พี่ลองจับดูก็ได้ครับ ว่าเราใช้ลูกตุ้มจริงๆนะครับ
สัมผัสได้ค่ะ
ได้ได้ครับ
สัมผัสตัวพี่เขาก็ได้นะคะ ไม่คันเนาะ
ไม่ขัดนะครับ
อ่า หนักจริงนะคะกี่กี่กรัมนะคะ
หนักจริงครับ อ่านี่ครับก็
ตอนนี้ร้องแทนกระเบื้อง ของไทย
ดูใกล้ๆได้ครับ จะมีรอยบุบนิดนึงครับใช่
ไม่ตกใจเสียง
นี่เป็นรอบที่สองครับ ก็จะ
หนึ่งสองสาม อุ้ยตาย เสียงตกใจกว่าเดิม ขออภัยเสียงหนูเองนะคะที่ดัง
ทดสอบให้ดูก็เพื่อให้มั่นใจว่า จาก การที่เราเปลี่ยนจากการที่ใช้แร่ใยหินซึ่งปกติคุณสมบัติของแร่ใยหินคือมันมีความแข็งแรง ผู้บริโภคอาจจะไม่มั่นใจว่าเฮ้ยเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยมันจะใช้ได้ดีไหมใช่ไหมอันนี้ก็คือก่อนที่เราจะทำการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราได้ทำการทดสอบทดลองวิเคราะห์วิจัยมาเป็นเวลาหลายสิบปีนะก่อนที่จะตัดสินใจเปลี่ยนว่ามันใช้ได้จริงๆแล้วอันนี้ก็ที่เมื่อกี้ทดลองก็จะพูดว่ามันใช้ได้นะครับใช้ได้ดีด้วยไม่ใช่ใช้ได้